เบื่อกันไหมครับ ทำความสะอาดบ้านเท่าไหร่ แต่ยังมีกลิ่นอับ ทั้งแมลงสาบ ยุงเยอะ กวนใจไม่หยุดใช่ไหม ปัญหาทั้งหมดนี้แก้ได้ง่ายๆ ด้วยน้ำชีวภาพ Magicbio4 โดยอาจารย์มัลลิกา ตัวช่วยจากธรรมชาติที่ตอบโจทย์ทุกปัญหาของคุณ มีให้เลือก สอง สูตร สูตรฝาเขียว สูตรสารพัดประโยชน์ ใช้ทำความสะอาด ล้างคราบมัน ดับกลิ่นอับ ได้หมดในขวดเดียว สูตรฝาแดง สูตรกำจัดแมลง ใช้ป้องกันศัตรูพืช แค่ฉีดพ่น แมลงสาบ ยุง หนู ก็หนีหมด พิเศษสุดๆ นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่น สูตรสารพัดประโยชน์ ซื้อ สี่ ขวด แถมฟรี หนึ่ง ขวดทันที สูตรกำจัดแมลง ซื้อ สาม ขวด จ่ายเพียงร้อยบาทเท่านั้น สะอาดปลอดภัยห่างไกลเชื้อโรค อย่ารอช้านะครับ ปัญหาบ้านกวนใจแก้ได้ทันที รีบสั่งตอนนี้ก่อนหมดโปร